สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับรถยนต์มือสองขอนแก่นด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมมีรถมือสองที่จะมานำเสนอคุณลูกค้าในวันนี้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi triton athlete ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้4ประตู ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi triton athlete ปี 2018 นะครับผม คันนี้ขอบอกเลยว่าไมล์น้อยจริงๆครับ ไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 60,000 กว่าโลนะครับผม สภาพโดยรวมนะครับผมคันนี้ผมให้ที่ 90% เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เดิมๆเลย สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมอันนี้ไม่มีการแต่งโช้คแต่งเครื่องยนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ คันนี้เป็น4ประตูเดิมๆเลย สำหรับราคาของเจ้าคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับผมใครสนใจสามารถสอบถามมาใต้ลิงก์คลิปนี้ได้นะครับผมราคาอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม เรามาดูภายนอกตัวรถกันก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับผมจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ แทบไม่มีตำหนิเลย ด้านหน้าสวยงามครับ ก็จะมีรอย หินกระเด็นนะครับ ผมตามการใช้งานเลยนะ จะมีหินตรงนี้นะครับ ผมหินกระเด็นนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ จะมีประมาณแค่2จุดนะครับนอกจากนั้นก็เล็กๆน้อยๆครับ แทบจะไม่เห็นรอยตำหนิอะไรเลยครับ ด้านหน้าฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ผมตะเข็บเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ เดิมๆทั้งนั้นนะครับ เราไปดูด้านข้างกันนะครับ ผมด้านข้างนะครับ ตัวนี้มีบันไดให้ด้วยนะครับ ผมมีให้ไต่บันได ตัวนี้เป็นตัวสูง4ประตูยางนะครับ ผมเป็นยางปี 2018 ทั้ง4เส้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูยางปียางนะครับ สัปดาห์ที่ 19 ยางปี 2018 นะครับ ผมตัวนี้เป็นยางขอบ 17 ทั้ง4ล้อ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ผมจะเป็นดิสเบรกด้านหลังนะจะเป็นดัมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูภายในโช้คนะครับ ผมด้านหน้าโช้คนะครับ ไม่มีการแต่งเติมนะครับ ผมสวยงามเดิมๆเลย คันนี้ขอบอกว่าใหม่จริงนะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ เป็นพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับ ผม ในส่วนของตัวกุญแจนะครับ ก็จะเป็นประมาณรูปแบบนี้นะครับ ผมเวลาเราเปิดนะครับ ไฟเปิดปิดปกติทุกอย่างนะครับ ผม เวลาเราล็อกนะครับ กระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับทำงานตามปกติเลยนะครับ ปุ่มวันนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ผมปุ่ม ได้ยินเสียงล็อกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าปลดล็อกนะครับ จะมี2ครั้ง ตอนนี้ประตูเปิดทุกบานแล้วนะครับ เรามาดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผม ด้านในนะครับ ประตูนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ตัวนี้มีลายตัดสติชชิ่งสีส้มด้วยนะครับ เป็นเส้นด้ายสีส้มเย็บสวยงามนะครับ ผม ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ แผงประตูคันนี้นะครับ ผมรอยซิลิโคนลากยาวนะครับ จากโรงงาน นะผมจะหยิกให้ดูนะครับ ผมเดิมๆเลยคันนี้ สวยงามนะครับ ผมไม่มีการแต่งเติมในทั้งสิ้นรอยเม็ดอาร์คเดิมๆ ฝั่งนี้นะครับ ตัวหนังสือ อยู่ครบนะครับ ของโรงงานเลย น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมทางเรารับประกันได้เลย สวยครับผม น็อตเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูส่วนถัดไปกันเลย เอามาดูเบาะครับเบาะนี้ผมให้ 90% เลยเบาะนี่ครับสวยงามมากเบาะจะเป็นสีทูโทนจะเป็นสีดำกับสีตัดกับสีส้มนะครับแล้วก็มีลายตัดเส้นด้ายแบบสีส้มนะครับผมสวยงามทั้งคันเลยแล้วก็มีชื่อเขียน Athlete นะครับผม ตัวนี้เบาะไม่มีตำหนินะครับไม่มีรอยขาดรอยย่นเลยผมจะพามาดูคอนโซลด้านหน้ากัน นี่เวลาเราขึ้นก็มีที่จับตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมสุดยอดเลย ตัวนี้แอร์แบ็กคู่ด้านหน้านะครับตรงพวงมาลัยกับตรงจุดตรงนี้นะครับผมคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกหักใดๆเลยนะครับ สวยงามครับ เก๊ะมีอะไรมาเอ่ยมีคู่มือให้นะครับผมของ Mitsubishi เดิมๆเลยมีโลโก้เห็นเด่นชัดนะครับผม ไม่มีลูกกุญแจให้ด้วยนะครับน่าเป็นกุญแจเก๊ะนะครับผม ส่วนถัดไปนะครับผมจะพามาดูเพดานด้านบนกัน ตัวนี้นะครับ ม่านกันแดดนะครับผมสองฝั่งตัวนี้ยังไม่แกะเลยใหม่จริงๆนะครับผมสติกเกอร์อะไรติดอยู่ครบเลย ตัวนี้ไฟเปิดปิดปกติทุกอย่างนะครับผมนี่ที่ใส่แว่นตาบ้าครับเปิดปิดทั้งสองฝั่งเลยหรือจะเปิดพร้อมกันก็ได้นะครับ เรามาดูเพดานด้านบนกันว่าสวยงามขนาดไหนครับ เพดานด้านบนครับไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวนะครับผมสวยงามเลย คราวนี้ไฟเปิดปิดปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังกัน แผงประตูฝั่งนี้ด้านหลังนะครับสวยงามนะครับผม เดิมๆเลย ฝั่งนี้นะครับ ให้ดูทุกมุมเลยนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับแต่ละชิ้นเลย รอยมาร์กนะครับผมสีเขียวจากโรงงานนะครับอยู่ครบ เรามาดูเบาะกันครับเบาะนะครับสวยงามนะครับผมไม่มีรอยขาดรอยแตกรอยอะไรเลยนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนเลย เบาะสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วย2จุดนะครับผม ครับ ตัวนี้เป็นปี 2018 เครื่องยนต์ดีเซล ยางไปยังปี 2018 นะครับผม ตัวนี้ครับผมแชสซีฝั่งนี้นะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายสองฝั่งนี้เดิมๆนะครับผมโลโก้อะไรบอกอยู่ครบ Athlete นะครับตัวนี้มีในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ของเดิมๆจากมิตซูบิชิเลยนะครับผมตัวนี้มีไฟดวงที่3ให้ด้วยนะครับจะเป็นสีแดงนะครับผมเวลาเปล่งแสงออกมา ดูท้ายกัน ผมถือจับมือเดียวนะครับผมถือว่ายกขึ้นได้ง่ายนะครับผมสบายเลยคันนี้ ถือว่าน้ำหนักเบานะครับด้านท้ายนะครับผมสวยงามเลยน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับตัวนี้ก็มีใส่ของสักนิดนึงนะครับผมมีของยกมาใส่ เดี๋ยวผมพามาดูน็อตต่อครับ น็อตนะครับผมเดิมๆจากบริษัทรอยเม็ดอาร์คเดิมๆเลย สวยงามครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผม ฝั่งนี้นะครับเดิมๆเลย ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวากันบ้าง ฝั่งนี้นะครับเดิมๆเลย น็อตไม่มีขยับนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูส่วนถัดไปกันเลย ด้านฝั่งนี้นะครับสวยงามนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว ยกสูงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูแชสซีกัน ตัวนี้ไม่มีการแต่งเติมนะครับผมเดิมๆเลยหมายเลขเห็นเด่นชัดนะครับผม ตัวล้อแม็กก็เดิมๆจากทางมิตซูเลย ตัวนี้จะมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะครับผมทั้ง4ประตูเลย เดี๋ยวผมพามาดูแผงประตูกันก่อนครับ แผงประตูตรงนี้นะครับผมสวยงามนะครับมีที่ใส่ขวดน้ำให้ด้วย เป็นกระจกไฟฟ้าน็อตนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผมน็อตเดิมๆเลย ตรงนี้ครับผมสวยงามนะครับผมเบาะไม่มีรอยขาดรอยย่นนะครับ ถ้าผมขอไปต่อนะครับผมแทบจะไม่มีตำหนินะฝั่งด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับตัวคีเลสใช้งานปกตินะครับผม ดูตามมุมตะเข็บต่างๆนะครับผมดูรอยเม็ดอาร์คนะครับจากโรงงานเลยเดิมๆนะครับคันนี้น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับสติกเกอร์นะครับ บ่งบอกถึงลมยางนะครับผมอยู่ครบ ครับ มุม ฝั่งนี้นะครับผมดูด้านในถือว่าสวยงามเลยทีเดียวในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงนะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเปิดถังน้ำมันนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเรามาดูเบาะกันครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง8ระดับเลยนะครับผมเบาะ ตอนนี้ผมให้ 90% เลยเบาะถือว่าสวยงามทีเดียวแทบไม่ได้ใช้งานตัวนี้ Mitsubishi ขอแพ้ Mitsubishi triton athlete นะครับก็จะมีโลโก้ของตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของคู่ด้านหน้านะครับด้านหลังจะไม่มีนะ เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อน เวลาเปิดขึ้นมานะครับจะมีบอกเลขไมล์คันนี้นะครับผม เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 67,976 กิโลเมตรนะครับไมล์น้อยเลยทีเดียวตัวนี้จะเป็นเรือนไมล์ผสมดิจิตอลนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบปุ่ม push start นะครับผมแล้วก็มีที่ปรับ โหมดต่างๆนะครับผมเป็นโหมด อันนี้ จะเป็นปรับกระจกนะครับผม นะครับตัวนี้เรามาดูพวงมาลัยกันพวงมาลัยนะครับสวยงามนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพวกปรับ multifunction sync กับตัวเรดิโอนะครับผม ในส่วนถัดไปตัวนี้จะเป็นปรับความเร็วรถยนต์นะครับผมจะเป็น เขาเรียก Boost Control ประมาณนี้นะครับผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับผมจะเป็น Cruise Control นะถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนถัดไปเลย ก็จะเป็นปรับเครื่องเล่นวิดีโอแล้วก็ปรับอุณหภูมิของตัวแอร์นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู บอกเลยว่าแอร์เย็นมากเลยนะครับผมตัวนี้แอร์เย็นฉ่ำเลย ปรับอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ไฟฉุกเฉินแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับผม มีเกียร์ออโต้ในฝั่งนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับผม มีช่องเก็บของ อาจจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมตรงนี้ มีใส่ของให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นปรับ ให้เลือกการตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับผมก็ตามการใช้งานเลยนะก็ผมขอผ่านไปต่อเลยนะครับ แต่ผมจะพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกัน เครื่องยนต์นะครับผมสวยเดิมบางนะครับผมตอนนี้ตะเข็บเดิมๆเลยฝั่งคานฝั่งนี้นะครับผม ไม่มีน็อตขยับเลยนะครับผมตอนนี้หมายเลขอะไรอยู่ครบตรงตัว R นะครับ ตอนนี้ห้องเครื่องเรายังไม่ล้างนะครับแต่เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับเราทางเรามีบริการล้างให้ฟรีนะครับผม สวยครับ ฝั่งนี้เดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตเดิมๆเลยแผงกันความร้อนนะครับผมอยู่ครบนะครับตัวสติ๊กเกอร์มกอยู่ ตัวตรง ABS นะครับผมเครื่องยนต์เสียงนิ่มฟังไพเราะนะครับผมเป็นตัว Common Rail DID เราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้จะมีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นไฟ daytime สำหรับราคาเจ้าคันนี้นะครับผมเราก็จะมาสรุปกันเลยนะครับราคานะครับอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับผมสำหรับ Mitsubishi triton athlete ปี 2018 เกียร์ออโต้นะครับผมเป็น 4 ประตูยกสูงคันนี้ราคาอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนครับสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาแล้วก็ต่อรองราคากันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ